สวัสดีกันอีกรอบครับ คลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่ ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ Amazing มากๆสำหรับบ้านเราก็คือหิน สีชมพูนะครับ ก็คือทั้งหมดของภูเขาแห่งนี้ก็เป็นหินสีชมพูทั้งหมด วันนี้ผมได้มาเหยียบถึงที่นี่เป็นรอบที่2คนที่2นะครับ ก็จะพาเพื่อนๆ ขึ้นปีนป่ายบนเขานะครับที่เป็นบอกว่าเป็นหินสีชมพูว่าจะสวยแค่ไหนนะครับก่อนที่เข้ามาก็เราก็ได้ แลกบัตรลงชื่อนะครับทำตามกฎกติกาของที่นี่เรียบร้อยนะครับ รถยนต์นะครับผมแนะนำก่อนว่าการเข้ามารถยนต์คันหนึ่งอยู่ที่60 บาทนะครับ คนคนหนึ่งต่อคนนะครับก็คือ20 บาท ถ้าเกิดมา2คนก็100พอดีนี่คือรถยนต์นะครับแต่ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ก็คือรถคันหนึ่งคันละ20 บาทครับคนละ20 บาทเหมือนกันครับ พูดแล้วก็ เราไปขึ้นเขาหินสีชมพูกันเลยครับ ก็เดินเข้ามาก็จะเห็นเขต บ้านพักของเจ้าหน้าที่ในอุทยานนะครับ อยู่ริมเขานะครับ แต่ละหลังก็จะมีชื่อนะครับเป็นบ้านเก็บตะวันบ้างบ้านอะไรบ้างนะฮะ ที่เราเห็นนี่คือบ้านเก็บตะวันของ เจ้าหน้าที่ที่ดูแลนะครับกรมป่าไม้ฝั่งนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นเอาไว้ให้พักเป็นรีสอร์ทได้ด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะครับ มาคราวนี้รู้สึกว่าเขาทำทางขึ้นลงได้อย่างสวยงามมากเลยครับ เราต้องเดินเข้าไปนะครับ ก็เมื่อกี้ได้ถามเจ้าหน้าที่เขาว่าฮะ จริงๆเขาจะมีทางขึ้นชมวิวตามศึกษาธรรมชาติด้วย แต่ต้องปีนเขาสูงหน่อยนะครับ แต่ว่าถ้ามีเส้นทางเนี่ยมันก็จะอ้อมไปทางทะเล ดูเหมือนว่ามันจะง่ายเกิน นะครับ แต่พูดง่ายๆคือว่าถ้าเกิดเราไปทางริมทะเลเนี่ยมันจะแบบ เราจะไม่ได้แบบขากลับมาต้องปีนเขาแน่อย่างเงี้ย แต่เราไปก่อนดีกว่าปีนก่อนแล้วก็ลงทีหลัง ตรงนี้ครับคือทางขึ้นครับตรงนี้ฮะ แล้วเราก็จะขึ้นไปข้างบน ไปกันครับ นี่เพื่อนๆนี่คือทางที่ผมเดินขึ้นมาฮะ มันเริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ แต่สำหรับคนที่ชอบเดินป่านะครับผมแนะนำเลย ว่าเตรียมพร้อมร่างกายหน่อยนิดนึง แต่ผมเชื่อว่าทุกคนได้มาแล้วเนี่ยต้องชอบกับบรรยากาศที่นี่ฮะ สวยมากครับ เพื่อนๆเห็นอย่างนี้นะฮะต้องบอกว่าชันมากนะครับ พยายามขึ้นให้ระมัดระวังนะครับ เวลาขึ้นต้องระมัดระวังแต่ที่แน่ๆฮะขึ้นไปผมเชื่อว่าทุกคน จะได้เห็นกับบรรยากาศที่สวยๆนะครับ หายเหนื่อยอย่างแน่นอนนะครับเพื่อนๆ ไปลุยต่อเลยครับ สุดท้าย เราก็มาถึงจุดสูงสุดของภูเขาลูกนี้ อยู่ข้างบนครับเห็นศาลาไหมครับ นี่คือศาลาพักเหนื่อยฮะ ไป ขึ้นไปข้างบนไปดูวิวสวยๆข้างบนว่าจะสวยขนาดไหน เราก็ไปเช็คอินกับภาพสวยๆมุมข้างบนกันเลยครับ ไปกันเลย ก็จริงๆนะครับ เราขึ้นมาถึงจุดตรงนี้มันไม่ใช่ว่าเราจะถึงจุดสูงสุดแล้วนะครับ ตรงนี้เรายังไม่เห็นหินสีชมพูเลย เราต้องเดินลัดเลาะไปอีก ทางตะวันออกครับ เดินลัดเลาะริมเขาไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เดินด้วยความระมัดระวัง ประมาณสัก100-200 เมตรได้นะครับ กว่าจะไปถึงหินสีชมพู แล้วเราก็จะได้เผชิญกับความสวยงามที่เป็นหินสีชมพูทั้งหมด